สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องอาภาวะธำรงดุล หรือ homeostasis
ค่ะ เรื่องความสมดุลในร่างกายเรานี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์เลย หัวข้อก็คือกลไกกับเรื่องการสื่อสารระหว่างเซลล์
อืม น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องสมดุลแบบนิ่ง ๆ นะคะ
ครับผม
มันเป็นกระบวนการที่แบบต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นว่าร่างกายมันรักษาสมดุลที่ว่านี้ได้ยังไง ผ่านระบบควบคุมกับการสื่อสารของเซลล์ที่มันเอ่อค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็ให้รายละเอียดไว้ดีทีเดียวค่ะ
โอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับ หัวใจหลักๆ เลย ภาวะธำรงดุลเนี่ย มันคือการรักษาสภาพแวดล้อมข้างในร่างกายเรา ให้มันนิ่ง ๆ เสถียรเสถียรใช่ไหมครับ ใกล้ ๆ กับค่าที่ตั้งไว้หรือ set point
ถูกต้องค่ะ โดยต้องมีการตอบสนองเพื่อชดเชยตลอดเวลา
พิเศษไหมครับ เกี่ยวกับ negative feedback เนี่ย
คือความน่าสนใจมันอยู่ที่ความไว ความแม่นยำของมันค่ะ พอมันมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อย อย่างเช่น อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนิดนึง
ครับ
ระบบมันจะทำงานสวนทางเลย พยายามดึงกลับมาที่จุดเดิมให้เร็วที่สุด เหมือนรีบดับไฟก่อนจะลามอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แต่ทีนี้มันก็มีอีกอันที่ตรงกันข้ามเลย คือการป้อนกลับเชิงบวก positive feedback อันนี้เหมือนจะยิ่งทำให้มันห่างจากจุดสมดุลไปอีก
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนไม่ดี แต่จริง ๆ แล้วมันจำเป็นมากในบางสถานการณ์นะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ที่มันต้องเร่งการเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้นไปอีก
ในบทเรียนเขายกตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือ กระบวนการที่ต้องทำให้เสร็จเร็วๆ สมบูรณ์ไปเลย อย่างเช่นเวลาเลือดแข็งตัว
อ๋อ ครับครับ
หรือตอนที่มดลูกบีบตัวตอนคลอดลูกค่ะ คือพอเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง สัญญาณมันจะถูกขยายให้แรงขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเป้าหมาย
เหมือนเร่งเครื่องให้ผ่านจุดสำคัญไปให้ได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ นอกจาก สอง อันนี้ก็ยังมีอีกกลไกนะคะ คือการควบคุมล่วงหน้าหรือ feed forward regulation
อันนี้คือที่ร่างกายมันคาดการณ์ได้ แล้วก็เตรียมตัวไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เหมือนตัวอย่างที่ว่าได้กลิ่นอาหารแล้วน้ำลายสออะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นการเตรียมพร้อมเชิงรุก คือร่างกายไม่ได้รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เตรียมระบบไว้เลย
เพื่อลดผลกระทบที่จะตามมา
ถูกต้องค่ะ ทำให้การตอบสนองจริง ๆ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการสื่อสารระหว่างเซลล์ที่แม่นยำมาก
ครับ การสื่อสารที่ว่าเนี่ยข้อมูลบอกว่าใช้สารเคมีสื่อสารหรือ chemical messengers เป็นตัวกลางหลักๆ เลย
ๆ ค่ะ
มันต่างกันยังไงบ้างครับ พวกสารเคมีพวกนี้
มันมีหลายระดับค่ะ อย่างฮอร์โมนเนี่ย เหมือนส่งสารทางไกลเลย เดินทางไปกับเลือดไปยังเซลล์เป้าหมายที่อาจจะอยู่ไกลออกไป
อืม ทั่วร่างกาย
ค่ะ ส่วนสารสื่อประสาทหรือ neurotransmitters อันนี้จะทำงานเร็วมาก ในระยะใกล้ๆ ระหว่างเซลล์ประสาท หรือเซลล์ประสาทกับเซลล์ปฏิบัติงาน
เหมือนส่งข้อความด่วนหากัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกพวกที่ทำงานแบบ local มาก ๆ เฉพาะที่เลย คือสารพาราครีนกับออโตครีน
พาราครีน ออโตครีน
ค่ะ พาราครีนส่งผลต่อเซลล์ข้างๆ ส่วนออโตครีนส่งผลต่อเซลล์ที่หลั่งสารนั้นเองเลย พวกนี้ต้องผ่านกระแสเลือด เหมือนคุยกันในกลุ่มเล็ก ๆ เฉพาะจุดค่ะ
โห ละเอียดมากครับ แสดงว่าเซลล์เป้าหมายเนี่ยต้องมีวิธีรับรู้สารที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าตัวรับสัญญาณหรือ receptor ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวรับสัญญาณนี่สำคัญมาก เป็นโปรตีนที่จำเพาะกับสารสื่อสารแต่ละตัวเลย
ที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่าจำนวนตัวรับพวกเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงได้ด้วย ไม่ได้มีเท่าเดิมตลอด
ใช่ค่ะ มันมีการควบคุมจำนวนหรือ regulation ค่ะ อย่าง up regulation คือเพิ่มจำนวนตัวรับทำให้เซลล์ไวต่อสัญญาณมากขึ้น
อ๋อ
ส่วน down regulation ก็คือลดจำนวนตัวรับลงทำให้เซลล์ตอบสนองน้อยลง เป็นการปรับความไวให้เหมาะสม ป้องกันการกระตุ้นที่มากหรือน้อยเกินไป
ครับ พอสารเคมีมันจับกับตัวรับแล้ว เหมือนกดกริ่งหน้าบ้านแล้ว เอ่อ เกิดอะไรต่อข้างในเซลล์ครับ กระบวนการที่เรียกว่าเส้นทางการถ่ายทอดสัญญาณ หรือ signal transduction pathways เนี่ย
การจับกันตรงนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะ พอกระตุ้นตัวรับปุ๊บ มันจะไปจุดชนวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องข้างในเซลล์ เหมือนโดมิโนล้มต่อๆกันไป
ครับ
อาจจะไปเปลี่ยนการทำงานของเอนไซม์ เปลี่ยนการแสดงออกของยีน หรือกระตุ้นให้เซลล์หลั่งสารบางอย่างออกมา
อืม
ออน ซี เอ สองบวก เพื่อขยายสัญญาณ กระจายสัญญาณให้ทั่วถึง ทำให้เกิดการตอบสนองที่เหมาะสมในที่สุดค่ะ เช่น กล้ามเนื้อหดตัว หรือปรับเปลี่ยนการเผาผลาญพลังงาน
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็เป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ มีตัวอย่างไหนในข้อมูลที่มันโชว์การทำงานร่วมกันของกลไกทั้งหมดนี้แบบชัด ๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ เรื่องจังหวะชีวภาพหรือ biological rhythms โดยเฉพาะจังหวะรอบวันหรือ circadian rhythm เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
อ๋อ เรื่องนาฬิกาชีวภาพ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นการทำงานแบบ feed forward คือร่างกายเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงระหว่างกลางวันกลางคืน เช่น การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินจากต่อมไพเนียล เพื่อเตรียมให้เราง่วงนอน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกควบคุมจากศูนย์กลางในสมองที่ชื่อ suprachiasmatic nucleus หรือ เอส ซี เอ็น
ที่น่าสนใจคือ ค่าที่ตั้งไว้หรือ set point ของบางอย่างในร่างกายก็เปลี่ยนไปตามจังหวะรอบวันด้วย ไม่ได้คงที่เป๊ะๆตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ มันปรับเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของวันด้วย
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ สรุปได้ว่าภาวะธำรงดุลเนี่ยไม่ใช่แค่การรักษาสมดุลแบบนิ่ง ๆ แข็ง ๆ เลย แต่เป็นกระบวนการที่เอ่อเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามี dynamic มาก
ใช่ค่ะ ต้องอาศัยการสื่อสารที่ซับซ้อน ผ่านสารเคมี ตัวรับ แล้วก็กลไกควบคุมทั้งแบบป้อนกลับ ทั้งแบบเตรียมล่วงหน้า เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ดีที่สุด
เป็นระบบที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งจริง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ ในข้อมูลที่เราดูเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องกระบวนการชราภาพหรือ aging ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายเราสูญเสียความสามารถในการควบคุมภาวะธำรงดุลนี้ไป
ๆ อ๋อ ครับ
ทีนี้ถ้าเส้นทางการสื่อสารการควบคุมที่มันซับซ้อนมากๆ พวกเนี้ยมันเริ่มทำงานผิดพลาด หรือว่ามันเสื่อมประสิทธิภาพลงตามวัย มันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อสุขภาพโดยรวมของเรายังไงได้บ้าง
อืม น่าคิดมากครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่แบบท้าทายให้เรามองเห็นความเปราะบางของระบบที่ดูเหมือนจะทำงานได้เองอย่างน่าอัศจรรย์นี้นะคะ